วันนี้จะกล่าวถึง พระเกจิรูปหนึ่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ หลวงปู่แช่ม ปภาวี วัดหนองไผ่กอเดียว ตำบลพนมรอก อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ต้องย้อนอดีตกลับไปประมาณเจ็ดสิบกว่าปีที่แล้ว จะกล่าวถึงเกจิรูปหนึ่ง ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง เลื่องลือ แต่ก็เป็นที่นับถือของชาวบ้าน หนองไผ่กอเดียว และผู้คนในหมู่บ้านใกล้เคียง หลวงปู่แช่ม อดีตท่านเคยเป็นเสือเก่า เป็นคนไม่เกรงใคร เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ กล้าได้กล้าเสีย เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในย่านนั้น ท่านเป็นเกจิสมัยเดียวกับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ และหลวงพ่อคล้าย วัดพนมรอก แต่ท่านเป็นพระรุ่นพี่ สมัยก่อน เวลาหลวงพ่อเดิมมาเยี่ยมหลวงพ่อคล้าย คราใด ก็จะชวนกันนั่งช้าง แวะมาหาหลวงปู่แช่มเสมอ เวลาท่านทั้งสองมาหาหลวงปู่แช่ม ก็จะมาพักอยู่หลายวัน นับว่าหลวงปู่เป็นที่เคารพนับถือ จากหลวงพ่อเดิม และหลวงพ่อคล้าย มากเลยทีเดียว คนในสมัยนั้นส่วนมากเป็นนักเลงเสือปล้น ใครไม่มีของดีติดตัว ก็ต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่า ผู้คนต่างเสาะแสวงหาพระเครื่อง ตะกรุด มาใส่ไว้ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ณ เวลานั้น จังหวัดนครสวรรค์ มีเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย คนหนุ่มวัยรุ่นสมัยนั้น ต่างมีของดีติดตัว บ้างก็มีของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อคล้าย หลวงพ่อทอง รวมถึงหลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตร คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ต่างได้ของดีมาจากที่อื่น มาใช้เป็นส่วนมาก และไม่มีใครมองเห็นหลวงตาแก่ในหมู่บ้าน จะมีก็ส่วนน้อย เหมือนใกล้เกลือกินด่าง กว่าจะรู้ว่ามีของดี หลวงปู่ท่านก็ชราภาพมากแล้ว วัยรุ่นสมัยก่อน เมื่อมีของดีก็ต้องเอามาลองกัน ว่าของใครจะดีกว่าใคร ต่างก็เข้าคิว เอามาแขวนต้นไม้ แล้วเอาปืนยิงด้วยความคะนอง ถ้าของของใครยิงออก แปลว่า ของของหลวงพ่อองค์นั้นใช้ไม่ได้ และวันนั้นมีอยู่คนหนึ่งเคยเข้าไปกราบหลวงปู่แช่ม และขอให้ท่านทำตะกรุดให้ แต่ท่านไม่ทำ แต่หลวงปู่ท่านก็ยังมีเมตตา หยิบผ้าแดงลงมา เขียนยันและมัดสามขอด และให้ไป และได้เอาไปลองยิง ปรากฏว่ายิงไม่ออก พอเห็นแบบนั้น จึงยกพวกมาที่วัด เพื่อขอผ้ายันกับหลวงปู่ พอมาถึงวัด ก็เข้าไปกราบหลวงปู่แช่ม แล้วบอกให้ท่านทำผ้าแดงสามขอดให้ หลวงปู่ท่านนั่งตำหมากอยู่ จึงเงยหน้าขึ้น แล้วพูดว่า ไอ้พวกเวรตะไล พวกมึงรีบไปให้มันพ้นวัดกู เอาของของกูไปยิงเล่น ไม่รู้จักนับถือครูอาจารย์ เดี๋ยวกูจะแช่งให้พวกมึงตายโหงให้หมด ไป รีบไป ทุกๆคนต่างงง ว่าหลวงปู่ท่านรู้ได้อย่างไร ว่าเอาของไปลองยิง ต่างคนต่างแยกย้าย เมื่อหลวงปู่แช่มท่านเริ่มชราภาพ สายตาก็เริ่มฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น แต่จะมีพระกับลูกศิษย์คอยดูแล เรื่องอาหารการฉัน ทุกวันพระ ญาติโยมก็จะเอาอาหารหวานข้าว มาถวายหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็จะให้พร ให้รวยๆ ร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยนะอีหนูเอ้ย คนเฒ่าคนแก่ ก็จะยกมือท่วมหัว สาธุด้วยความชื่นใจ หลวงปู่แช่มนั้น ท่านจะมีกุฏิไม้ของท่าน อยู่ใกล้ทางเดินของชาวบ้าน ใครไปใครมา หลวงปู่ก็จะทัก พิมเอ้ย บอกแม่มึงด้วย หลวงปู่อยากกินน้ำพริกว่ะ แม้ตาของท่านจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ท่านก็จะเรียกชื่อได้ถูกต้อง น่าอัศจรรย์ คนหนุ่มแถวนั้น ถ้าใครมีผ้าสามขอดของหลวงปู่แช่มแล้วก็ เรื่องความเหนียวทุกคนต่างรู้ว่าแน่นอน แต่หลวงปู่ท่านไม่ได้ทำให้ทุกคน หลวงปู่แช่มเมื่อเวลาท่านจะฉันข้าว ก่อนฉันท่านจะบริกรรมคาถา เสกข้าว แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ไม่เคยขาด เรียกได้ว่า ดีทั้งข้างนอก ทั้งข้างใน แต่คนสมัยก่อน จะหาคนใฝ่ธรรมะ และเอาจริงเอาจังในพระกรรมฐานนั้นยากยิ่ง ดูเหมือนว่า คนสมัยนั้น ต่างอยากเป็นที่ยอมรับของสังคม ฟังดูจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่า เหมือนยุคนักเลงอันธพาล บ้านป่าเมืองเถื่อน ใครไม่มีพวกฝูง นั้นอยู่ยาก หลวงปู่แช่ม ท่านจะมีที่วางสำรับกับข้าว ที่อาบน้ำ อยู่ไม่ไกลกันมาก และที่ขาดไม่ได้เลย คือที่ถ่ายอุจจาระของท่าน ศาลาเป็นกุฏิสองชั้น ลูกศิษย์จึงทำเป็นรูไว้ สำหรับให้หลวงปู่ท่านถ่าย แต่น่าแปลกมาก ที่อุจจาระของหลวงปู่ ไม่เหมือนของคนปกติทั่วไป อุจจาระของท่านนั้น จะมีสีดำ เหมือนขี้หนู เป็นก้อนเล็กๆ ไม่มีกลิ่น อยู่มาวันหนึ่ง มีชายอันธพาลในหมู่บ้าน กินเหล้าเมาหนัก พกปืนติดสะเอว เดินผ่านมาถึงหน้าวัด ก็เห็นพระแก่นั่งตำหมากอยู่ จึงตะโกนเสียงดังว่า หลวงปู่แช่ม เขาลือว่าเก่งนักหรือ หลวงปู่ก็เงียบ แน่ พูดด้วยไม่พูดด้วย แน่จริงอ่ะ มาลองให้ผมยิงสักทีสิ กล้าไหม หลวงปู่แช่มจึงพูดออกมาว่า ถ้ามึงจะยิงกูอ่ะ มึงไปยิงขี้กูให้ดังซะก่อน ถ้ามันดัง กูจะนอนให้มึงยิง ด้วยฤทธิ์เหล้า และถูกหลวงปู่ท้าทาย ชายผู้นั้นจึงเดินเข้าไปใต้ถุนกุฏิ ชักปืนออกมาไม่รอช้า เสียงสับนกปืนดัง เชี่ย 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 พอครั้งที่สี่ จึงหันกระบอกปืนชี้ไปที่อื่น ปืนก็ดัง ชาวบ้านได้ยินเสียงปืน ก็ต่างวิ่งมาที่วัด และถามต้นสายปลายเหตุว่า เหตุใดถึงมายิงปืนในวัด ชายที่เมา จึงบอกว่า มาลองยิงขี้หลวงปู่ พอเช้ามา ผู้คนต่างพากันมาเต็มวัด โดยเฉพาะนักเลงวัยรุ่น ไม่ได้มาทำบุญนะครับ มาเก็บขี้ พอเป็นข่าวดัง แม้กระทั่งขี้ก็ยังไม่เหลือ ต่อมาเวลาหลวงปู่จะถ่ายอุจจาระคาใด พวกลูกศิษย์ต่างคอยแย่งกันอยู่เสมอ วัตถุมงคลที่ท่านทำนั้น จะมีอยู่สองอย่างเท่านั้น คือผ้าแดงสามขอด กับตะกรุดตะกั่วนมเล็กๆ เท่านั้น ณ ปัจจุบันนี้ ใครที่มีเก็บไว้ นับว่าเป็นบุญหัวยิ่งนัก เพราะมีจำนวนน้อยมาก หายากจริงๆ นี่จึงเป็นที่มาของคำกล่าวว่า ถ้ามึงจะยิงกู มึงไปยิงขี้กูให้ดังเสียก่อน พระจะดีจะต้องดีทั้งข้างในและข้างนอก แม้สิ่งที่ผู้คนบอกว่าสกปรกที่สุด ต่ำที่สุด หากสิ่งนั้นเป็นของพระอริยะแล้วไซก็จะเหมือนดั่งทองคำที่มีค่ายิ่ง